สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ พาเฟ่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่พาเฟ่ธรรมดานะ เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของจังหวัดฮอกไกโดค่ะสนก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ามีกินพาเฟ่ในตอนกลางคืนด้วย ปกติจะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน บางร้านก็เปิดถึงตีสามค่ะ ซึ่งร้านนี้ที่มาเนี่ยซนก็ไม่ได้เจาะจงเอิญก็ไม่ได้แนะนำอะไรหรอกนะ ก็ลองหาดูไปเรื่อยๆ แล้วสนใจอันไหนก็เลือกอันนั้น อันที่ใกล้กับที่พัก และซนก็เลือกว่าอันเนี้ยมันน่ารักฟุ้งฟิ้งดีเนี่ยแหละ เพราะว่าระหว่างทางที่เดินมาก็จะมีหลายร้านเลยค่ะที่เปิดแนวนี้ ของซนมาแล้วค่ะ เลือกเป็นสตรอเบอรี่อ่ะฟังเขาอธิบายยาวๆไปค่ะ วัฒนธรรมนี้มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้รับความนิยมเมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วก็ไม่ได้มีแค่ในฮอกไกโดแล้วนะ เพราะว่าจังหวัดอื่นนะคะ ก็ลอกเลียนแบบเอาไปทำตามกันด้วย เพราะว่าได้รับความนิยมเหมือนกัน เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย